สวัสดีครับผมร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์ครับผมร้านตั้งอยู่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า สี่ สาม สอง สอง ห้า ครับผม วันนี้มารีวิวรถ สามสี่ศูนย์แปด นะครับตัว ดี ที นะครับ คันนี้เก็บสภาพ ใหม่ทั้งคันนะครับผม สวยๆเลยนะครับ มีอุปกรณ์ใบดันผานพวนโรตารี่เลยนะครับผมคันนี้อุปกรณ์ครบเลยนะครับ รถคันนี้ ปีห้าหนึ่งนะครับ ชั่วโมงทำงาน สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ชั่วโมงเองนะครับผม อ่า อ่ายางดีสี่เส้นนะครับ เช็คระบบพร้อมใช้งานหลายรายการนะครับผมคันนี้นะครับ ตอนนี้ได้ control ใหม่เลยนะครับ ของใหม่นะครับผม คันนี้ของเหลวทั้งคันนะครับเราเปลี่ยนหมดแล้วนะครับผม โบสสลักนะครับเก็บงานนะครับผม อ่า ใบดันก็เหลือเยอะนะครับ โรตารี่ตาช้างนะครับหนึ่งหกสองนะครับผม พร้อมใช้เลยนะครับโรตารี่นะครับผม อ่าใบก็ได้อีก สองสาม ปีอยู่นะครับ ใบโรตารี่นะครับผม ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับผม คันนี้เช็คพร้อมใช้งานนะครับ มาดูช่วงท้ายนะครับ ฐานห้านะครับใบยี่สิบสองนะครับผม เราเก็บสภาพสวยนะครับ อ่า ช่วง พี ที โอ นะครับก็สภาพดีนะครับผม สวยๆเลยนะครับ แขน แขนตึงโซ่นะครับ ก็ของใหม่นะครับผมเราจัดให้ใหม่เลยแขนกลางเราก็จัดให้ใหม่นะครับผม สลักก็ใหม่นะครับ ระบบไฟนะครับ ออกทุกจุดนะครับผม เดี๋ยวมาดูการทำงานเลยนะครับผม มาดูระบบการทำงานกันเลยครับผมเอาเลยสตาร์ทเลย อ่าคันนี้เครื่องแน่นๆนะครับผม ดูใบมีดนะครับ อ่า โอเค นะครับ ไปนี่ขึ้นได้ปกตินะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดู ผานนะครับ อ่า ผานผานนะครับขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผมอ่าวิ่งดูหน่อย คันนี้เช็คระบบพร้อมใช้งานทุกรายการแล้วนะครับผม ลูกค้าเอาไปไว้ใช้งานเลยนะครับ คันนี้วิ่งไม่หอนนะครับ รถวิ่งเงียบนะครับ อ่า ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับผม คันนี้ เอาไปใช้งานเลยนะครับ ตอนนี้ของเหลวเราเปลี่ยนทั้งคันแล้วนะครับผม เช็คคานหน้านะครับผม แน่นพร้อมใช้งานขับสี่นะครับผมเดี๋ยวมาลองขับสี่กันครับผม มาดูระบบขับเคลื่อนสี่ล้อกันเลยครับผมเอาเลย อ่าขับสี่ได้ปกตินะครับไม่ดังนะครับเงียบๆนะครับผมเดี๋ยวเหยียบกันฟรีหน่อย อ่าขับเคลื่อนสี่ล้อได้ปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวลองใส่เพลาปั่นดูหน่อย อ่าเดี๋ยวเราจะลองใส่เพลาปั่นดูให้ดูนะครับ ปั่นเลยเพลาโอใช้งานได้ปกตินะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูเครื่องกันนะครับผม ที่เติมน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็หม้อน้ำนะครับผม มาเลย รถคันนี้เราเก็บสภาพสวยทั้งคันนะครับเช็คระบบพร้อมใช้งานนะครับผม เครื่องแน่นดีนะครับเกียร์ดีนะครับ คันนี้ไม่หอนนะครับเกียร์ท้ายดีนะครับผม ระบบไฮดรอลิกนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม ได้อุปกรณ์ โรตารี่ใบดันผานกวนนะครับสามชิ้นเลยนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องกันครับผม มาดูหม้อน้ำกันครับ หม้อน้ำไม่มีดันนะครับ ไม่มีควันนะครับ เห็นไหมครับไม่มีไอนะครับผมเครื่องแน่นๆเลยนะครับผม เอาฝากระโปรงลงหน่อย คันนี้ได้อุปกรณ์ใบดันผานพวนโรตารี่เลยนะครับ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผมไม่ไกลส่งฟรีนะครับไม่เกินสี่ร้อยกิโลเมตรแรกส่งฟรีนะครับผมหรือลูกค้าไม่สะดวกมานะครับ จองทางออนไลน์ได้นะครับผมโทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับผม เรามีคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับผม เราจะส่งจริงนะครับมีหน้าร้านนะครับผม สวัสดีครับ